สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆฟิล์มนะครับผมทุกคนคิดถึงกันหรือเปล่า
โฟกัสเองค่ะทุกคน วันนี้นะ ใช่ก็ไม่ได้ทำคลิปเกมนานเลยนะทุกคนวันนี้นะคะทุกคนเราจะมาเล่น
ใช่ครับ
Roblox กันด่านที่เราจะมาเล่นกันนี้ก็คืออะไรนะคะพี่พิมพ์ด่านว่าอะไรนะ
Speed Draw
Speed Draw นั่นเองค่ะ คือวาดรูป
วาดรูปเร็ว
ใช่
มา
โอเคก็เนี่ยเริ่มมาก็ยี่สิบเจ็ดวิไม่น่าจะทันเนาะก็โอเค
งั้นรอก่อนก็ได้นะอีกอีกแป๊บเดียวเองทุกคนวันนี้คือเรากลับมาเนี่ยเราก็มาพร้อมกับการวาดรูปนะครับทุกคน
พอแล้ว ใช่ค่ะทุกคนพี่พิมคะเหมือนด่านเขาจะอัปเดตใหม่นะคะเนี่ย
ครับ อัปเดตอะไรครับ
เนี่ยพี่เห็นปะเนี่ยมีข้างล่างด้วยอ่ะ
อุ้ย อุ้ยจริงด้วย
หุย ใช่ไหม
อุ้ยกันนี่ระหว่างเรากำลังรออยู่ลงไปได้ปะเฮ้ยลงไปได้เหรอ
ได้
อุ้ยนั่งรอวาดแข่งรูปนะครับวาดรูปแข่ง ใช่แล้ว
วาดล้อแข่งลูก
แล้วมันก็มีฟุตบอลด้วยใช่ไหมเอ้ยช่วงนี้เทศกาลบอลอุ้ยบอลโลกนี่นาไปเตะบอลสักหน่อยแต่ว่า
อ๋ออุ้ยมาแล้วมา
หมดเวลาแล้ว
ก็จะเป็นทีมอะไรนะคะทีมอะไร
ไอศครีมโอ้ยเปิดมาก็น่าวาดแล้วนะเนี้ย
ไอศครีม เอาไอศครีมก็ต้องวาดเป็นโคนก่อน
อืม ก็ต้องวาดโคนก่อนเหมือนกัน
โคนน่าจะมีหลายรสชาตินะคะ
ดูนะครับว่าโคนของฟิล์มหรือของโฟกัสใครจะน่ากินกว่ากัน นี่นะ ผมจะใช้เทคนิคว่าแบบว่าลงสีก่อนนะครับทุกคน นี่เลยไอศกรีมอย่างนั้นผมก็จะเลือกว่าไอติมเลยไอติมที่ผมชอบนะทุกคน ก็คือ วานิลา เพื่อนๆชอบกินไอศกรีมรสอะไรกันบ้างก็ลองคอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปนี้นะครับผมผมอยากรู้เหลือเกินว่ามีใครจะชอบเหมือนผมไหม ผมนี่แบบชอบวานิลามากอะ
เหรอ
เออแต่สีมันแบบเป็นสีแบบไหนอ่ะ เฮ้ยทุกคนสีวานิลาเป็นไหนอ่ะแย่แล้ว
สีออกครีมหรือเปล่า
นั่นสิ ไม่มีอะไรยากเท่ากับหาสีวานิลานะครับทุกคนตอนนี้ อุ้ยจะหมดเวลาแล้ว
ฮะจะหมดแล้วเหรอ
จะหมดแล้ว
ยังยังยัง
สีที่สองนี่ผมไม่รู้จะวาดอะไรแล้วครับทุกคนยังไม่หมดวานิลาเลยอ่ะ แย่ทุกคนงั้นผมว่าผมว่าผมวาดรถอื่นไปก่อนแล้วกันผมขอวาดรถนี้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคน โอ้ยกันว่าสวยอ่ะ
เฮ้ยมา
ว่าสวยนี่มา
เรามาดูกันนะว่าที่มันจะอุ๊ย
โอ้ยไอ ไอติมแบบอันใหญ่เอาไปสามคะแนนเลย
หนึ่งละกัน
ไอ้วันนี้พี่ใจดีพี่อารมณ์ดีพี่ให้ทุกคนห้าเลยแล้วกันจะได้เท่ากันนะครับทุกคน
จริงเหรอ
เออมันก็ให้ทุกคนห้าหมดเลยวันนี้
จริงไหมเนี่ย แน่โฟกัสเอง
สวยมากเอาไปห้าเลยเพราะให้ทุกคนห้าอยู่แล้วครับวันนี้ใจดี
ขอบคุณจ้า
แล้วก็แต่ของโฟกัสสวย
นี่แน่นอน
เออ มามันก็สวยเหมือนกันเอาไปห้าเลยวันนี้พี่อารมณ์ดีนะครับให้ทุกคนห้าดาวไปเลยนะครับทุกคนนี่มันสิบดาวนี่นะ
โอ้สวย สองแล้วกัน จริงปะเนี่ย อะไรหมุนเยอะไปไหนอ่ะอุ้ย
โอ้ยนี่มัน ไอศครีม
ไอซ์คนหนึ่งแล้วกัน
นี่ไงไอศกรีมอยู่บนหัวเอาไปเลยห้าคะแนนใจดี
โอ้ชอบชอบชอบ
คนใจดีชอบมากเลยให้ทุกคนห้าคะแนนนะครับทุกคน เอาไปเลยครับ อุ้ยอันนี้ไอศกรีมแบบว่าหลายหลายรสชาติแบบว่าหลายหลายโคนสามโคนเอาไปเลยครับผมห้าดาววันนี้ใจดีนะครับผมวันนี้เกิดมาแบบได้กลับมาวาดรูปนางไงก็เอาไปเลยก่อนเลย
สาม
ห้าดาว
ห้า
เอาไปไงกัน
เหรอ
เอาไป
เท่ดี
เนี่ยเมื่อกี้จะให้หนึ่งดาวอยู่นะเห็นนะกันนะเห็นนะ อุ้ยอันนี้น่ากินมีความแบบไอติมละลงละลายน่ากินไป
อุ้ย เราไปกันนะคะทุกคนว่าเราจะได้กี่คะแนน
ท่านสิให้ทุกคนห้าเลยจะได้กี่คะแนนทุกคนครบหรือยังคนนี้นะคนสุดท้ายไอ้ผู้ชนะก็คือ
โฟกัสจะติดอันดับหรือเปล่า
โฟกัส โอ้ย เปิดมาโฟกัสก็เอาแล้วนะครับผมเสียเจ็ดดาวนะครับผมโอ้ยไอ้ที่หก
โฟกัสได้ที่หนึ่งแล้วค่ะทุกคน
โอ้ย เปิดมาก็เอาแล้วอ่ะโคตรโหดเลยอ่ะโคตรตึงอ่ะ
เฮ้ยเราเราจะโหวตให้กันโฟกัสจะโหวตให้พิมเองโอเค
ตบมือไม่จับมือหรอก
เอาไป
มันกำลังเข้าสู่เทศกาลฟุตบอลโลกนะครับทุกคนช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมีคู่แมตช์ชิงใช่ไหม
อืมน่าจะประมาณนั้นค่ะ
ผมขออนุญาตมาเตะฟุตบอลก่อนนะครับทุกคนตอนนี้
เตะด้วยเตะด้วยมามามา
ไปครับผมเชียร์ทีมอะไรก็คอมเมนต์มาครับ
อุ้ย
ตอนนี้ผมยังไม่มีทีมเชียร์ผมแค่เชียร์คนชนะตอนนี้
บอลไปแล้วอะไปไหน ขอเตะบอลหน่อยไปแล้วไปมาทีมทีมต่อไป
ไปแล้วครับ แล้วโจทย์ต่อไปก็คือ ไดโนเสาร์
เดี๋ยวจะทีมชาติก่อน โฟกัสเอาไดโนเสาร์แบบมุงมิงมุงมิงแล้วกัน
กันว่าอะไรอะไดโนเสาร์คอยาว
ใช่
ผมพิมพ์ว่าตัวไดโนเสาร์อะไรก็ไม่รู้ทุกคนเนี่ย เอาไปเบิดเบิด
โฟกัสโฟกัสโฟกัสว่าเหมือนไม่ใช่ไดโนเสาร์เลย
ไดโนเสาร์คอยาวก็มีโอ้ย
โอ้
โคตรเท่เอาไปเลยห้าดาวอันเนี้ย
ชอบเหมือนกันเอ้ยอ่าอ่าสามบ้าน
ทำไมอะ
ไม่
ฮะ
ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่
ใช่เหรอ ไม่ไม่สวยกันอีกเหรอ
โอ้โหอันนี้เหมือนฉลามเลยอ่ะ
ไม่เอ็นชอบอะ ไม่สีแดง
อันพี่บอกจะให้ทุกคนห้าดาวไง
ไม่วันนี้วันนี้เปลี่ยนแล้วไงพี่พูดตามเมื่อกี้ อ้าววันนี้ใจดีเอาไปห้าดาวทุกคนเลยก็ได้ ไหนไหนแล้วเอาไปห้าดาวทุกคนเลย
โฟกัสเองจ้า
ให้ให้หนึ่งดาวพอ เอาไปให้ห้าดาวให้ห้าดาว
น่ารักน่ารักไหมน่ารักไหมน่ารักไหม น่ารักไหม
สวยดีน่ารักดี เพื่อนคิดว่าของโฟกัสน่ารักไหมคอมเมนต์ด้วย ผมคิดว่าน่ารักนะ อุ้ยขอยาวเหมือนกันทำไปเลยห้าดาวอันนี้น่ารักแลบลิ้น
สี่ละ ไม่ใช่เขากินใบไม้อยู่
เอาเหรอ เออจริงด้วย ลิ้นตั้งสีแดงนะ ก็กินใบไม้อยู่ข้าวใบไม้อยู่ ไดโนเสาร์คอยาวแบบมองเวลาแบบมันไกลมากๆไงโฟกัสเวลาเรามองมันไกลๆมากๆมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละเอาไปห้าดาวเลยทุกคน
จินตนาการสูง
ใช่แล้วทุกคนของผมเองครับทุกคน
เหมือนมันกอซิล่าเลยอะ
เออเหมือนกอซิลล่าเลยจริงนะมันติดโบไง ทุกคนชอบไดโนเสาร์ติดโบ
ให้ให้มันเลย
ฮะ
ให้มันเลย
อุ้ย
ไก่
ไม่ใช่ไดโนเจี๊ยบ ไดโนเจี๊ยบ โคตรเฟี้ยวอะ
มีเหรอ
ไม่มีครับ ไม่มีแล้วทุกคนผู้ชนะก็คือฟิล์มอยู่แล้วครับทุกคนเพราะว่าเราเนี่ยมันติดโบมาด้วย
โฟกัสที่สามค่ะทุกคนโฟกัสที่สาม
มีคนที่เท่าไหร่อะอยากรู้เลย
เย้
โอ้ยอันดับมาอันดับสี่ถึงแต่ระดับจากหกมาสี่แล้วทุกคน
ว้าว
ต่อไปอันดับที่เท่าไหร่ทุกคนบอกมาพี่มาทุกคนรู้ไป
ไปเดี๋ยวอีกสักตาหนึ่งแล้วกันนะพี่นะ
อันสุดท้ายโอ้โจทย์ข้อสุดท้ายของวันนี้นะพอไหมโฟกัส
มา พร้อมมากเลยค่ะ
ขอโจทย์ง่ายๆขอโจทย์ง่ายๆไม่เอาไดโนเสาร์
ดอกไม้
ดอกไม้ มันจะ easy อะไรขนาดนั้น
อยากได้ดอกทิวลิปอะแต่ไม่รู้ว่าดอกทิวลิปเป็นยังไง
ทำอะไรลงไปอ่ะโอ้โหไม่สวยเลยไม่น่าทำเลยทุกคน
ใช่เหมือนกันเลยเออ
โอ้ยอันนี้ยิ่งใหญ่อ่ะ
ดอกทานตะวัน
วันนี้ใจดีเอาไปห้าคะแนนทุกคนเลยครับผมไปดาววันนี้เอาไปเลยครับห้าดาวครับทุกคน
ไปดาวเลยเหรอ โฟกัสเอง
ยังไงต่อสิโอ้ย
อ่ะ
ของโฟกัสหรอเอาไปห้าดาวแล้วกัน
วาดไม่ทันอ่ะ น่ารักไหมน่ารักไหม
น่ารักดี โอ้โหอันนี้อลังการนะเอาไปห้าเลย
ดอกกุหลาบปะเนี่ย สาม
โอ้ยสีสีสวยอ่ะโอ้ยมีเงาด้วย
อุ้ยชอบเอาไปเลยสี่ชอบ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 
สวยน่ารักนะเก๋เอาไปเลย
ของใคร
ไปสวย แง่ให้ห้าดาวแง่ แง่ของคนอื่นให้กี่ดาวเมื่อกี้ ดูดีพึ่งของผมอะ อุ้ยดอกกุหลาบวันนี้อลังการยังชอบเลยหลายสีชอบเอาไปเลย ว่าแต่มันมีอะไรตรงกลางด้วยอะ
อืมเกสร
เอเลี่ยน ดอกกุหลาบไม่มี ดอกกุหลาบมัน ไม่มีอะไรยืดออกมานะ
ที่สามค่ะ
แล้วคนนี้เขาเก่งโคตร Flower อันดับห้า
ว้า โอ้
วันนี้ไม่ได้เลยวันนี้ไม่สวยเลยอ่ะ
หุย โฟกัสก็รอบแรกโฟกัสได้ที่หนึ่งรอบสองกับรอบสามโฟกัสได้ที่สาม
เฮ้ยของบีมอยู่อันดับ ห้าสี่ หกห้าไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้ทุกคน
สี่ห้าหก
อ่ะโอเคก็ใครชอบคลิปนี้นะครับทุกคนก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะพวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน
ครับ สวัสดีครั
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
บเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบาย
ย
มีบางอย่างที่ผมเก็บไว้ในใจ ความในใจที่อยากบอกให้เธอรู้
อยากบอกเธอว่ารัก อยากบอกว่าคิดถึงเธอ อยากบอกว่าเธอเป็นคนคนเดียวของหัวใจ ขอบคุณความรัก เธอเปรียบเสมือน